สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง Owl Wanderer กับอ่านแค่นะครับแล้วเรากำลังกลับกันมาอยู่ในช่วงไหนดูดีนะครับผมไหนดูดีคลิปนี้ก็กลับมาชั่นกันอีกครั้งนะครับผมกับคอนเทนต์เพลงฟัง T-Pop นั่นเองครับน้องๆวงนี้เลยวง LYKN นั่นเองนะครับผมก็กลับมา reaction น้องๆ LYKN กันอีกครั้งกับการ comeback ปล่อยซิงเกิลล่าสุดเลยนะครับผม ซึ่งก็ เอ็ม วี ปล่อยมาวันนี้มาตอนอ่าหนึ่งทุ่มที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมก็ ตอนนี้ก็เกือบสามทุ่มแล้ว <laughs> กว่าจะได้อัดนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราไปดู เอ็ม วี กันกับเพลงใหม่ที่มีชื่อว่า โลเลโยเยโมเม แล้วก็ชื่อภาษาอังกฤษคือ No Way นั่นเอง <laughs> ชอบตั้งชอบการตั้งชื่อมากคือเก๋มากแล้วคือตั้งชื่อให้ชื่อภาษาไทยกับภาษาอังกฤษมัน relate กันอะไรเงี้ยเนาะแต่แต่อ่านยากนิดนึงหมายถึงว่าแบบว่า ต้องต้องอ่านจากอ่าในคลิปอะ <laughs> เพราะว่ากลัวพูดชื่อผิดนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเพลงจะออกมาเป็นแบบไหนสไตล์ไหนเนาะแต่น่าจะมีความจัดจ้านนะดูจากภาพโปรโมทมีทั้งแบบ ลุคที่เป็นชุดแดงแล้วก็ลุคที่เป็นแบบ เสื้อหนังหนังสีน้ำตาลอะไรเงี้ยเนาะโทนน้ำตาลนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเรา ไปดู เอ็ม วี แล้วก็ฟังเพลงเต็มๆกันแต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะไปดูกันงานฝากรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe และฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้อ่านด้วยนะครับไงก็เดี๋ยวเราไปดู เอ็ม วี เพลง โลเลโยเยโมเม No Way จากน้องๆ LYKN กันเลยนะครับผมไปดูกันเลย เอาละนะผมก็ยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มดู เอ็ม วี เพลงโลเลโยเยโมเม No Way จากน้องๆ LYKN กันเลยนะครับผมไปเริ่มดูกันเลยนะครับ อ่ะชอบชื่อโลโก้ของตัวชื่อเพลงมากเก๋มากมีความทองทองเนาะ โอ้ย เปิดมาชุดแดงคือเลิศ จังหวะต้องสนุกแน่นอนเพลงนี้
รู้เลยทันทีที่เธอมาว่าฉันต้องโดนทิ้งเธอพูดว่าเราไม่เข้ากันแต่ว่ามันไม่ใช่นะ
อ่าเปิดด้วยนะ โอ้โหชุดเลโก้แซ่บมาก
ฉันรู้เธอมีเขาซ่อนเอาไว้แค่รอว่าเธอนั้นจะทิ้งฉันตอนไหน
ทรงผมทรงผมอะไรอย่างนี้ ตุ้ย
ไม่ต้องพูดให้ดูดีพอ
เสียงตุ้ย
ที่มันลวงหลอกไม่ต้องแก้ตัวฉันจะเลิกชัวร์ไม่ต้องพูดว่าอย่างไร
เอ๊ะ วิลเลียมออกมาแบบมีความแรปนิดๆด้วยนะ โอ้เสียงวิลเลียมอ่ะ
ไม่ต้องพูดฉันไม่ฟังคน
อ่านัดร้องฮุกอ่ะ
เธอจะเลิกก็แค่ไป ไม่ต้องยืดไม่ต้องยื้อไม่รักก็แค่ไป
จังหวะสนุกดีนะ
เธอไม่ต้องพูด
จังหวะมันชวนจอยอ่ะ
ไม่รัก ก็แค่ไปเถอะ เธอไม่ต้องพูด
อ่ามาแล้วแรปของพง
แต่ว่าใจเธอนั้นยังไม่พอแอบไปมีใครทำได้ลงคอแต่พอจะเลิก
อุ้ย ลิเก๋มีความแบบดิจิตอล
เพราะเราเข้ากันไม่ได้
ไอ้ลูกชุดดำนี้ยังไม่มีในโปรโมทปะ
เธอเสียใจทุรนทุราย
Acting พูดตรงๆยังดีสักกว่าว่าเธอมีใคร ไม่อยากฟังคำพูดดีๆจากคนหมดใจเธอไม่รักก็แค่หันหลังแล้วเดินจากไป
แรปพงก็เป็นอีกหนึ่งคนใน T-Pop ที่แบบแรปเอกลักษณ์เนาะ
ไม่ต้องพูดให้ดูดีพอ No คำหวานๆที่มันลวงหลอก มันเป็นแค่ตัวฉันจะเลิกชัวร์
เหมือนแบบตุ้ยใช้เสียงอีกแบบหนึ่งเนาะในเพลงเนี้ย โหเสียงวิลเลียมอะ
ไม่ต้องพูดฉันไม่ฟังคนโลเล
เหมือนเพลงนี้แบบ นัดกับเลโก้เป็นคนร้อง hook เหรอ
ไม่ต้องยืดไม่ต้องยื้อไม่รักก็แค่ไปเถอะ เธอไม่ต้องพูด
เฮ้ย ซี จีเมื่อกี้ดีนะ โอ้โห แบบตึกคลุมผ้า LYKN
ไม่รักก็แค่ไปเถอะ เธอไม่ต้องพูด No no way no ไม่เอาไม่พูดไม่ฟังหรอก No ไม่โลโก้ ไม่มีความหมายไม่
มันว่าจังหวะมันติดหูดีนะ
ภาษา คำพูดมากมายความหมายไม่มีเธอไปก็ไป
โอ้โห เรื่องท่าเต้นก็ต้องให้ตีละคงตีลังกาของ LYKN เอออันนี้ก็เก๋เหมือนอยู่บนรถไฟ เลโก้ดี อ่า No way นะครับผม อ่ะโอเค จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ เอ็ม วี เพลง โลเล โยเย โมเม No Way จากน้องๆ LYKN นะครับผมก็อย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปพูดคุย recap กันตอนท้ายนิดนึงนะครับ อะไรนะครับผมก็จบครับผมกับการ reaction เอ็ม วี เพลง โลเล โยเย โมเม No Way จากน้องๆ LYKN นะครับผมก็ต้องบอกว่าพูดถึงตัวเพลงก่อนเลยละกัน ก็ต้องบอกว่าเป็นเพลงอีกหนึ่งเพลงสนุกๆของ LYKN เลยนะครับผมด้วยจังหวะอันว่าแบบ มันค่อนข้างเข้าใจง่ายแล้วมันค่อนข้างติดหูนะ มันเป็นจังหวะที่ เต้นชวนเต้นชวนสนุกชวนโยกอะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นเพลงที่หนักที่สุดของ LYKN เนาะ LYKN อาจจะมีเพลงที่เพิร์ฟหนักๆหรือว่าดนตรีหนักกว่านี้มาก่อนอะไรเงี้ยเพลงนี้ก็อาจจะเป็น category นั้น แต่ว่าอาจจะไม่ได้หนักเท่าอะไรเงี้ยเนาะยังมีความ joy มีความม่วนมีความสนุกอยู่เนาะแล้วก็รู้สึกว่าแบบ อ่าด้วยอ่า mood ของเพลงอ่ะมันมันมันเหมือนมีความแบบ เฉลิมฉลองนิดนึงไหมมีความแบบปาร์ตี้ปาร์ตี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่าจริงๆถ้าเราดู lyric อ่ะคือตัวเนื้อเพลงอ่ะมันค่อนข้างจะเป็นเพลงแบบเสียดสีแบบว่าประชดประชันนิดนึงเนาะมันอยู่เหมือนแบบ ความรักที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยจะดีค่อนข้างจะ toxic อะไรเงี้ยเนาะก็คือแบบ อ่าเจอคนรักที่โลเลหรือว่าแบบจริงๆเขาก็แอบมีคนอื่นอยู่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ ทำไปพูดนู่นพูดนี่จริงๆก็คืออยากจะทิ้งกันไปอะไรประมาณนั้นนะเนาะก็เป็นความรักเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic แหละนะครับผมแต่ว่า เอามาพูดในแบบ อ่าใน mood แบบคนที่ค่อนข้าง strong คนที่แบบเออมองเกมออกอะไรเงี้ยรู้อยู่นะว่าเราจะโดนอะไรอะไรเงี้ยแต่แบบก็ไม่ได้เสียใจฟูมฟายอ่ะเป็นแบบออกแนวประชดประชันนิดนึงอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าโดยรวมอันชอบเพลงนะมันค่อนข้างจะมีความแบบ ดนตรีมีความเข้าใจง่ายแล้วก็แบบติดหูอ่ะอันว่าติดหูเลยตั้งแต่อาจจะยังร้องตามไม่ได้ในครั้งแรกแต่ว่า คือดนตรีฟังแล้วมันติดหูอ่ะแล้วมันฟังเข้าใจง่ายอ่ะคือมันไม่รู้ก็บอกไม่ถูกมันแต่มันมีความ LYKN อยู่อ่ะ ด้วยเอกลักษณ์ของดนตรีหรืออะไรบางอย่างมาทำให้ คือถ้าเปิดมาแล้วเราไม่รู้มาก่อนว่าเพลงนี้คือเพลงของ LYKN ก็ยังถ้าให้เดาว่าอ่ะนี่เพลง T-pop ถ้าให้เดาสักหนึ่งวง อันว่าอันก็จะเดาว่า LYKN แหละไม่รู้ว่ามีความเอกลักษณ์อะไรบางอย่างที่มันบอกความเป็น LYKN อยู่เนาะแล้วก็ แต่มันก็จะมีแบบสีสันดนตรีที่มีความแบบ เออก็สีสันใหม่ๆปนมาอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ ที่ชอบอีกหนึ่งอย่างของอันนี้ก็คือของ เอ็ม วี ก็คือตัวงานภาพงาน เอ็ม วี นั่นเองเนาะภาพสวยเลยนะครับผมก็ จากตอนแรกที่อย่างที่บอกไปตอนเปิดคลิปยังไม่แน่ใจว่าจะมา way ไหนด้วยความ costume ภาพโปรโมทโปสเตอร์ต่างๆที่เห็นนะมันจะมีสองลุคใช่ไหมลุคที่เป็นชุดแดงกับลุคที่เป็นแบบ เหมือนเสื้อหนังหน่อยไหมลุคลุคเปิด เอ็ม วี อะลุคที่เป็นเหมือนความเป็นหนังเป็นเป็นอ่าหนังสีน้ำตาลอะอะไรอารมณ์ประมาณนั้นมีความแบบ ย้อนยุคนิดๆไหมมันเหมือนติดวินเทจหน่อยๆจะว่าคาวบอยไหมก็ก็ไม่เชิงไม่แน่ใจเขาเรียกสไตล์อะไรแหละนั่นน่ะเนาะก็เลยแบบเอ๊ะเดาเพลงไม่ถูกว่ามันจะออกมา way ไหนนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ แต่พอเราไปดูก็เออมันเป็นเพลงสนุกสนุกเพลงหนึ่งเลยนั่นแหละแล้วก็บวกกับคอนเซปต์ อ่าของความ มีลูกเล่นต่างๆที่เขาใส่มาใน เอ็ม วี มีซีนมี meaning ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เหมือนเราได้เห็นลุคน้องๆเพิ่มอีกหนึ่งลุคก็คือลุคที่เป็นชุดดำป่ะนะครับผมที่เต้นบนดินอ่ะอันนั้นเนาะก็มีทั้งหมดสามลุคเนาะแล้วก็ชอบ อ่าการใช้ซีนการใช้ transition ทั้งซีนเดี่ยวของน้องๆแต่ละคนแล้วก็มีการใช้ transition เหมือนเป็นแบบ สแกนเป็นแบบดิจิตอลที่เป็นแบบ grid เป็นรูปคนแล้วก็วูบวูบกลับมาเป็นหน้าน้องๆหรือจากหน้าน้องๆกลายเป็นแบบดิจิตอลอะไรเงี้ยหรือแบบมีความแบบ มีไฟวิ่งอยู่บนรถแมคโครอะไรเงี้ยเนาะก็คือเก๋ดีแล้วก็ไอฉากที่เป็นแบบเต้นรวมแบบที่มี อ่าตึกที่ อ่าปิดด้วยผ้าคำว่า LYKN อันนี้ก็เลิศนะแล้วก็มีฉากปาร์ตี้อย่างที่บอกมันมีความไว้แบบ ความปาร์ตี้อยู่นิดนึงอะที่เต้นที่มันเป็นโต๊ะงานเลี้ยงแล้วก็เต้น เป็นอ่ามีแดนเซอร์ backup เยอะๆอะไรเงี้ยอันนั้นก็จะมีความปาร์ตี้นิดนึงเนาะก็โดยรวมอะถ้าเราไม่ได้โฟกัสที่ตัว lyric อะก็ยังเป็นเพลงที่แบบ joy จริงๆเนาะทั้งตัวเพลงเลยแล้วก็ตัว อ่างานภาพด้วยนะครับมีความสนุกสนุกชวนเต้นนะอันว่า ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่เชื่อว่าพอขึ้นบน perform บนแบบ stage หรือบนงานต่างๆอะไรเงี้ยน่าจะแบบ เป็นเพลงที่ช่วย hype คนดูให้สนุกขึ้นมาให้ joy ขึ้นมาได้แบบจริงจังเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็เออเมื่อกี้ ตอนเมื่อกี้เราดู เอ็ม วี ไปเนี่ยเราดูไปรอบเดียวใช่ไหมเราก็เลยแบบเอออาจจะยังจับเนื้อหาอะไรไม่หมดเนาะก็เลยแบบไปนั่งอ่าน lyric แล้วก็ก่อนที่จะเห็นตอนอ่าน lyric เอออันเพิ่งเห็นนะครับผมว่า คือนอกจากอ่าโปรดิวเซอร์ซึ่งก็แน่นอนก็คือจะเป็น คนเดิมนั่นเองเป็น big boss ของ Riser นะครับผมก็คือแกงส้มธนทัศน์นั่นเองนะครับผมแต่ว่า แอบเห็นอีกหนึ่งแถวที่ถัดออกมาคือ Assistant Producer นะครับผมคือคุณตุ้ยนั่นเองหรือว่าน้องตุ้ยจาก LYKN นั่นแหละนะครับผมก็เฮ้ยดดีใจนะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ต้องเรียกว่าเป็นการร่วม produce เนาะนะครับผมเป็นผู้ช่วยโปรดิวเซอร์นั่นเองเนาะก็ ก็พอจะทราบอยู่แล้วล่ะที่ได้ติดตามมาว่าน้องตุ้ยก็ทำพวกเพลงด้วยมีแบบช่วย เป็นแบบ ไกด์หรือว่าเป็นชวนช่วยออกไอเดียกับพี่กังแกงส้มใช่ไหมนะครับผมก็ ดีใจนะที่แบบเออได้เห็นเครดิตน้องเป็นแบบ assistant producer ด้วยอะไรเงี้ยนะครับผมซึ่ง ถ้าถ้าว่ากันจริงๆนะคือถ้าการปัก main อันใน LYKN ก็คือจะเป็นตุ้ยอยู่แล้วเป็น main อันนะครับผมก็เลยเอ้ยดีใจอ่ะได้เห็นอะไรแบบนี้เนาะก็เป็นอีกหนึ่งความสามารถของน้องเนาะจริงๆก็เป็นตุ้ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบโหความสามารถรอบด้านเนาะเรียกว่า all rounder ก็ได้เนาะครับผมแล้วก็ ทุกๆคนแหละมีความเป็นเอกลักษณ์ที่แบบค่อนข้างแตกต่างกันมากๆทั้งห้าคนเนาะสำหรับ LYKN แล้วก็เป็นอีกหนึ่งวงที่แบบเคมีเวลาอยู่ด้วยกันแล้วคือสนุกสนานมากๆอันชอบดูวาไรตี้ของ LYKN หรือการไปออก รายการหรืออะไรคอนเทนต์ต่างๆมากคือสนุกมากๆจริงๆนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการปล่อยผลงานปล่อยเพลงอะไรยังไงออกมาอีกของน้องๆ LYKN นะครับผมก็ถ้าน้องๆมีปล่อยผลงานออกมาก็ยังไงอันมา reaction ให้ทุกคนได้ดูกันแน่นอนสำหรับ เพลงต่อๆไปหรือว่า เอ็ม วี ที่เราจะมีมาในอนาคตนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิป reaction คลิปต่อๆไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ของศิลปินคนไหนหรือว่าวงไหนก็ตามนะครับผมยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ในเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ